รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกลไม่นานในสักวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการปันฝันปันยิ้มค่ะ รายการที่พร้อมจะเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคมนะคะ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมงห้านาทีทางช่อง ห้า แห่งนี้ กิฟพิทักษ์พรอินใจดีวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เนื่องจากไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ จะมีรถทรัคสีแดง ซึ่งด้านในมีน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูลมาขายเครื่องดื่มค่ะพวกเขาขายที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว และเพราะเหตุใดจึงมาเป็นแม่ค้ากันได้นั้น เดี๋ยวตามกิฟไปพูดคุยกับน้องๆ พร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะกิฟก็ได้มานั่งอยู่กับน้องๆ โรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล ซึ่งขายกาแฟอยู่ที่ Coffee Truck เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับน้องบิว น้องฝ้าย แล้วก็ครูปูนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อยากถามว่ามาขายที่นี่นานหรือยังคะ
ค่ะ นานแล้วค่ะ เพราะว่าเขาฝึกจากที่โรงเรียนมานานมากแล้ว เป็นเวลา สิบ ปี แล้วเขามาขายที่นี่อีก ห้า ปีอะค่ะ ก็เป็นการพัฒนาการฝึกได้นานมาก เพราะเขามีความชำนาญจากการฝึกที่โรงเรียนมาแล้วอะค่ะ
และน้องบิวล่ะคะมาขายที่นี่นานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
แล้วทำไมถึงมาขายที่นี่ได้คะ
เพราะว่าอยู่ที่บ้านน่ะแม่เขาชอบทานกาแฟมากเลย แล้วเขาก็เลยมีความคิดว่าวันหนึ่งเขาจะต้องเปิดร้านกาแฟให้ได้
ค่ะ
เพราะว่าจะได้ทำกาแฟให้แม่ทานค่ะ แล้วก็เป็นการทางโรงเรียนได้สนับสนุนให้นักเรียนพา
อืม
พานักเรียนมาฝึกงานอาชีพด้านนอกเพื่อมาเจอประสบการณ์ภายนอกที่มากขึ้นน่ะค่ะ
แล้วน้องบิวล่ะคะ
หนูอยากเปิดกาแฟเองแล้วก็ให้พ่อแม่กินค่ะ
น้องบิวก็เหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้องบิวเขาก็ตั้งใจที่จะเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเอง เพราะว่าเขาได้มีรุ่นพี่เขาที่จบไปแล้วอะ
ค่ะ
เปิดร้านกาแฟ เขาจึงอยากจะทำเหมือนพี่ที่จบไปแล้วอะค่ะ
อืม อืมก็คือส่วนใหญ่ก็คือมีพี่ๆที่จบจากโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูลเนี่ยออกไปเป็นต้นแบบให้กับน้องก็เลยเหมือนกับว่ารุ่นน้องก็เลยอยากจะทำได้บ้างใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ค่ะค่ะ
ฝึกนานไหมคะถึงจะออกมาขายแบบนี้ได้อะค่ะ
ค่ะ เขาบอกว่าเขาฝึกนานแล้ว เขาฝึกตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์อะค่ะ เขาจะฝึกทุกวันเวลาบ่ายโมงจนถึงสี่โมงเย็นนะคะ
อืมค่ะส่วนน้องบิวล่ะคะ
หนูก็ฝึกทุกวันเหมือนกันค่ะ
ก็ถือว่าสองคนนี้ก็คือเป็นคนที่มีความตั้งใจที่จะตั้งใจจริงๆที่อยากจะออกมาขายของข้างนอกโรงเรียนใช่ไหมคะแล้วการที่น้องๆทั้งสองคนน่ะค่ะได้ออกมาทำงานแบบเนี้ยค่ะการทำงานสอนอะไรบ้าง
ค่ะ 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 เขาบอกว่าเขาได้รับประสบการณ์ ได้รับรู้จักการบริการ แล้วก็การทำบัญชีรายรับรายจ่าย ต้นทุน แล้วเขาก็ได้พัฒนาการทำลาเต้อาร์ตของเขาด้วยอะค่ะ เป็นลายรูปต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะน้องบิวล่ะคะ
ประสบการณ์สังคมที่มากขึ้นแล้วไปเปิดร้านที่บ้านได้
อืมก็ถือได้ว่ามาทำงานก็คือเหมือนกับได้พัฒนาสิ่งที่เราเรียนด้วยอย่างน้องฝ้ายเองก็บอกว่าไม่ใช่แค่ชงอย่างเดียวเขายังมีความเอ่อลาเต้อาร์ตก็คือฝึกทำลายฝึกทำอะไรไปด้วยโอ้โฮถือว่าเก่งมากเลยนะคะค่ะแล้วอยากจะให้น้องๆอะค่ะฝากถึงคุณผู้ชมหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เนี่ยค่ะถ้าอยากจะมาชิมฝีมือน้องๆหรือว่ามาให้กำลังใจมาได้วันไหนบ้างแล้วก็เวลาไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ขอฝากเพื่อนๆที่ดูรายการนี้นะคะ ให้ที่มาเที่ยวพิษณุโลกก็ขอให้ไปเที่ยวในโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูลด้วย
ค่ะ
เพราะว่าที่วัดวัดใหญ่หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารก็จะมีรถกาแฟสีแดงอยู่ที่นี่เปิดเวลาเท่าไหร่คะ เปิดตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ
ค่ะ อืมก็ถือได้ว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะแวะมาเที่ยวที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่นี่นะคะก็ยังไงก็แวะมาชิมฝีมือน้องๆได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณน้องๆรวมถึงคุณครูปรูนะคะที่มาเล่าถึงประสบการณ์แล้วก็ประสบการณ์การทำงานของน้องๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบ ค่ะ
คุณผู้ชมคะได้เห็นความสามารถของน้องๆทั้งสองคนกันไปแล้วก็อยากทราบแล้วล่ะค่ะว่าที่โรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูลนั้นมีการเรียนการสอนอย่างไร รวมถึงมีการฝึกทักษะอย่างไรบ้าง ถึงทำให้น้องๆนะคะ มีความสามารถในการบริการลูกค้าได้อย่างมืออาชีพแบบนี้ ช่วงนี้พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าตามกิฟไปพูดคุยกันกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน รวมถึงคุณครูที่สอนการชงเครื่องดื่มให้กับน้องๆกันค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้เห็นความสามารถของน้องๆทั้งสองคนนะคะ ที่ไปขายเครื่องดื่มในรถทรัคสีแดงบริเวณหน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกกันไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะกิฟก็จะมาพูดคุยกับท่านศักดาเรืองเดชค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ จะมาพูดคุยถึงการให้โอกาสน้องๆได้ออกไปทำงานข้างนอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผอคะอยากทราบถึงจุดเริ่มต้นของการให้โอกาสน้องๆออกไปทำงานข้างนอกอะค่ะ เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เริ่มต้นก็คือเกิดจากแรงบันดาลใจของผมที่ มามาเป็นผู้บริหารในโรงเรียนเฉพาะความพิการด้านสติปัญญานะครับ ครั้งแรกแล้วก็เมื่อเห็นนักเรียนที่จบไปแล้วนะครับ เราได้กลับไปเยี่ยมบ้านเด็กๆที่บ้านนะฮะ
ค่ะ
เราก็ยังพบว่าเด็กๆของเรา ยังเป็นภาระให้กับครอบครัวและผู้ปกครองอยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นในในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เราได้ไปดูงานที่ประเทศเกาหลีใต้นะฮะ
ค่ะ
ดูงานเรื่องของนักเรียนที่มีความบกพร่องด้านสติปัญญา พบว่าเด็กที่ประเทศเกาหลีใต้เมื่อจบชั้นม หก แล้ว เด็กๆทุกคนเขาสามารถที่ออกไปทำงานในสถานประกอบการได้ มี เงินเดือนนะครับ มีเงินเดือนและมีค่าตอบแทน
ค่ะ
สามารถที่จะดูแลและพึ่งพาตนเองได้นะครับ ผมจึงได้นำเอาแนวคิดหรือวิธีการตรงนี้นะครับ กลับมาปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนที่โรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมานะครับพอเด็กทำงานได้จริงแล้วเสร็จแล้วทีนี้
ค่ะ
ทำอย่างไรที่จะให้เขาสามารถที่จะไปใช้ชีวิตได้จริงๆ และประกอบอาชีพได้จริง ก็จึงมีแนวคิดว่าเราน่าจะเอาเด็กทั้งหมดเนี่ยออกสู่สถานประกอบการ แล้วก็
ค่ะ
ออกสู่ตลาดจริงๆ หรือออกสู่ชุมชนจริงๆ ที่ในสภาพชีวิตจริงเขาจะต้องพบกับสถานการณ์จริงแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงได้สร้างตลาด เขาเรียกว่าร้านค้าเคลื่อนที่เป็นรถโมบาย
ค่ะ
แบบรถโบราณที่น่ารักน่ารักนะครับเป็นก็เป็นทำให้ ผู้ซื้อนะครับ หรือลูกค้าได้เห็นแล้วสะดุดตา แล้วก็อยากที่จะมาอุดหนุนสินค้าของนักเรียนนะครับ
ท่านผอคะนอกจากการขายเครื่องดื่มในรถ Coffee Truck แล้วเรามีการฝึกอาชีพอื่นให้กับน้องๆอีกบ้างไหมคะ
ฝึกหลายอาชีพแล้วมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า อาชีพ ยกตัวอย่างเช่น อาชีพ car care นะครับอา
ค่ะ
car care แล้วก็ ทำเบเกอรี่นะครับ ทำเบเกอรี่
อืม
อาชีพเสริมสวยนะครับ
ค่ะ
อาชีพค้าขายหรือ school minimart นะครับ อาชีพอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์นะครับ
โอ
อาชีพ้เลี้ยงสัตว์นะ
ค่ะ
ปลูกพืช แล้วก็ อาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการซักรีดเสื้อผ้า อาชีพการโรงแรมนะครับ ยังมีอีกมากมายนะครับ ที่เราจัดให้กับนักเรียน ซึ่งไว้สำหรับที่จะนักเรียนเขาที่จะเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ อาชีพต่างๆ อยู่ที่มีอยู่ในชุมชนของตัวเองครับ
แล้วเรามีเกณฑ์ในการตัดสินยังไงคะว่าน้องคนไหนควรจะประกอบอาชีพไหนแล้วก็มีการประเมินอย่างไรบ้างว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะออกไปทำงานได้จริงอะคะ
การกำหนดอาชีพนั้นเรามีหลักในคือเราเชิญผู้ปกครองนะครับ สถานประกอบการแล้วก็ชุมชน
ค่ะ
แล้วก็คุณครูแล้วก็นักเรียนนะครับ มาวางแผนร่วมกันว่าเมื่อนักเรียนเข้ามาเรียนที่โรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูลแล้วนะครับ ในระดับมัธยม ศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกเนี่ยเราจะสู่อาชีพนะครับ เราจะสู่สายอาชีพแล้วทีนี้เราต้องมาวางแผนร่วมกันว่า
ค่ะ
ที่ชุมชนของเขานั้นมีสถานประกอบการอะไรบ้างที่อยู่ใกล้บ้าน เรื่องของนักเรียนสามารถที่จะ ประกอบอาชีพกับผู้ปกครองได้ดีนะครับ เพราะว่าผู้ปกครองจะเข้าใจ
ค่ะ
บริบทของลูกตัวเองแล้วก็จะที่จะดูแลนะครับดูแลใส่ใจแล้วก็ ช่วยเหลือเขาจนประสบความสำเร็จเราเริ่มฝึกเขาตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง นะฮะคือภาคเช้าเราจะสอนวิชาการนะครับในภาคบ่ายเราจะสอนวิชาชีพนะครับในปีสุดท้ายครับปีสุดท้ายคือชั้นม
ค่ะ
หก นะฮะหนึ่งปีเต็มๆนะครับที่เราจะส่งเขาออกไปสู่สถานประกอบการจริงไปฝึกยังสถานประกอบการจริงครับในปีสุดท้ายครับ
เห็นว่ามีการฝึกอาชีพแล้วเรื่องวิชาการก็ที่ท่านผอ.กล่าวไปก็คือมีการเรียนด้วยอันนี้เรียนอะไรคะท่านผอ.
อ๋อวิชาการนะครับการวิชาการในเราเรียนในเรื่องของหกทักษะด้วยกันนะครับไม่ได้เรียน เหมือนกับเด็กทั่วไปซึ่งเด็กทั่วไปเขาจะเป็นเรียนเป็นกลุ่มสาระในแปดกลุ่มสาระแต่ส่วนนักเรียนที่มีความบกพร่องด้านสติปัญญานี้เราจะเรียนในหกทักษะ
ค่ะ อืม
เช่นทักษะการช่วยเหลือตนเองทักษะภาษาและการสื่อสารทักษะทางสังคมทักษะการดำรงชีวิตทักษะวิชาการแล้วก็ทักษะอาชีพการใช้ชีวิตประจำวันครับ
แล้วตอนนี้ที่โรงเรียนมีนักเรียนทั้งหมดกี่คนคะ
มีปีนี้มีสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนครับ
แล้วที่โรงเรียนของเรานี่คือมีทั้งประจำด้วยไหมคะหรือว่าไปกลับอย่างเดียว
นักเรียนส่วนใหญ่จะอยู่ประจำทั้งหมดครับมีไปกลับอยู่ประมาณไม่ถึงยี่สิบคนที่ผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆโรงเรียนและประสงค์ที่จะมารับมาส่งเองครับ
นักเรียนประจำเนี่ยค่ะเรามีวิธีการดูแลหรือว่ามีการพักที่โรงเรียนยังไงบ้างคะ
นักเรียนจะอยู่หอนอนประมาณ สี่สิบถึง ห้าสิบ คนนะฮะ
ค่ะ
มีคุณครูประจำสองคนมีแม่บ้านหนึ่งคนนะครับที่จะคอยช่วยดูแลเรื่องใส่ใจในเรื่องของความเป็นอยู่
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้านมีบุตรหลานอยากจะมาเข้าเรียนเนี่ยค่ะเรามีเกณฑ์การสมัครยังไงคะ
ผู้ชมนะครับเห็นว่าในหมู่บ้านหรือในชุมชนของตัวเองนะครับ
ค่ะ
มีเด็กพิการทางด้านสติปัญญาอยู่นะครับก็อยากจะแนะนำให้ท่านมาสมัครโดยตรงที่โรงเรียนเลยครับ
ค่ะ
เราเราจะรับตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลนะครับนะอนุบาลป
อืม
หนึ่ง ม หนึ่ง และม สี่ นะครับที่จะที่จะรับเข้ามาแต่ต้องต้องเป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญานะ
ค่ะ
เด็กออทิสติกนะครับแล้วก็มีเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านการได้ยินบางส่วนแต่ตอนนี้
ค่ะ
เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินของเราก็จะหมดไปแล้วนะครับเหลืออีก
อ๋อ
ไม่ถึงยี่สิบคนนะ
ค่ะ
โรงเรียนเราจัดให้กับนักเรียนนะครับได้เรียนฟรีทุกอย่างนะครับไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ นักเรียนที่มาเรียนเนี่ยก็สามารถที่จะ มาพักอยู่อาศัยที่โรงเรียนได้ทั้งหมดครับ
สุดท้ายค่ะท่านผอ.อยากจะฝากอะไรถึงการให้โอกาสน้องๆที่มีความบกพร่องลักษณะนี้ค่ะ
ถ้าท่านมาได้เร็วเท่าไหร่นะครับเราก็สามารถที่จะพัฒนาเขาได้เร็วขึ้นนะครับถ้าเรามาตั้งแต่เล็กๆมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะวางแผนในการที่จะพัฒนาเขา กว่าจะจบชั้นม หก เนี่ยเด็กก็สามารถที่จะทำงานได้แล้วก็ มีชีวิตที่ใกล้เคียงกับคนปกติได้มากที่สุดนะครับอย่าเก็บเด็กไว้ที่บ้านนะครับคือแล้วก็อยากให้ชุมชนหรือสถานประกอบการต่างๆนะครับมีโอกาสได้ให้โอกาสเด็กๆเหล่านี้นะครับเด็กๆเขาไม่ต้องการความสงสารนะครับเขาต้องการเพียงโอกาสนะครับที่เขาได้มาเรียนมาเรียนมาศึกษาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสได้เข้าไปทำงานเพื่อ เลี้ยงชีพตัวเองได้ครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาพรวมของการเรียนการสอนของน้องๆโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูลค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาพูดคุยกับคุณครูที่สอนการชงเครื่องดื่มให้กับน้องๆ เยาวชนโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูลค่ะ คุณผู้ชมคะการได้เห็นน้องๆออกไปขายกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มนอกโรงเรียนได้นั้นจะต้องมีการฝึกฝนให้เกิดความชำนาญอย่างไร กิฟจะมาพูดคุยกันกับคุณครูสิรินทาพิมสาร ครูที่ปรึกษาอาชีพเครื่องดื่มกาแฟสด โรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าครูกายนะคะครูกายสอนอะไรให้กับน้องๆที่โรงเรียนบ้างคะ
ได้ค่ะ อ่าตามปกติช่วงเช้าเราจะอ่าเป็นสอนงานวิชาการค่ะ ส่วนในด้านของร้านกาแฟที่นี่คือหลักๆเลยคือเราจะสอนในประเภทของเครื่องดื่มประเภทต่างๆนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นกาแฟสด
คุณครูกายคะทราบว่ามีการสอนชงกาแฟมานานแล้วอะค่ะอันนี้สอนมากี่รุ่นแล้วอะคะ
นานแล้วค่ะก็คือเครื่องอาชีพนี้ก็คือเริ่มมาตั้งแต่ปีห้าสาม สอนมานานตั้งแต่ปี ห้าสาม แต่ว่าจบไปจริงๆแล้วคือ สอง รุ่นค่ะ
สองรุ่นนะคะ แล้วครูกายพอทราบไหมคะว่ามีน้องๆที่ได้ออกไปทำงานจริง หรือว่าได้มีการเปิดร้านจริงอะกี่คนแล้วอะค่ะ
เท่าที่ทราบและติดตามตอนนี้นะคะก็คือสองคนค่ะคนแรกเนี่ยก็คือเป็นรุ่นแรกนะที่จบไปตอนนี้เขาไปอยู่ในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์เครื่องดื่มที่โรงแรม มีชื่อแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครแล้วคนคนล่าสุดเนี่ยก็คือเป็นน้องที่จบไปรุ่นที่สองซึ่งเขาไปเปิดเป็นร้านกาแฟเป็นกิจการเล็กๆของเขาเอง้ด้วยค่ะ
อืม โอ ค่ะ ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จในแต่ละรุ่นเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ครูกายคะย้อนถามถึงการสอนการชงเครื่องดื่มเนี่ยค่ะ เรามีวิธีการคัดเลือกน้องๆยังไงคะว่าคนนี้สามารถมาเรียนกับเราได้อะค่ะ
ผู้ปกครองก็ต้องมาทำ pension plan ร่วมกับโรงเรียน
ค่ะ
แล้วทีนี้ตัวน้องเนี่ยเราก็ต้องดูตัวที่ศักยภาพน้องด้วย
อืม
เราจะสาม สามด้านนะคะก็คือหนึ่ง pension plan แล้วก็สองตัวเด็กสามตัวผู้ปกครองซึ่งเราจะมานั่งพูดคุยกันว่าแนวทางในการที่อยากให้น้องๆเขาเนี่ยเรียนด้านอาชีพไหนจะเกิดผลได้ดีที่สุดหลังจากนั้นเราก็จะนำเด็กนักเรียนนะคะมาฝึกฝนเราจะฝึกฝนจนกว่าน้องจะทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ครูกายคะแล้วนานแค่ไหนคะถึงจะออกออกไปทำได้จริงอะค่ะ
คำถามนี้นานแค่ไหนเราตอบไม่ได้ค่ะแต่เราอยากเราจะฝึกให้กับเด็กนักเรียนนะคะจนจนกว่าที่เขาจะทำได้แต่ต้องก่อนถึงม หก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะชั้นม หก เราจะเน้นหน่อยเพราะเขาต้องเรียนทุกวันฝึกทุกวันเพื่อเกิดความชำนาญจะเป็นการฝึกฝนตัวของเขาด้วยค่ะอย่างเช่นน้องบิวกับน้องฝ้ายนะคะน้องบิวนี่จะมีความบกพร่องทางด้านสติปัญญานะคะน้องบิวก็คือจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สติปัญญาน้องฝ้ายจะมีความบกพร่องทางการได้ยินสองคนนี้จะอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกซึ่งต่อไปในอนาคตข้างหน้านะเขาจะจบการศึกษาละเพราะฉะนั้นในการส่งเขาไปฝึกทุกวันน่ะทุก
ค่ะ อืมค่ะ
สิบโมงเช้าของทุกวันน่ะเขาก็ต้องออกไปให้บริการลูกค้าที่รถกาแฟคอฟฟี่ทักสีแดงที่หน้าวัดใหญ่
อืม ที่เราไปเห็นมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะครูกายคะแล้วนอกจากการสอนชงกาแฟแล้วเราได้มีการสอนทักษะอื่นเพิ่มเติมให้น้องๆสามารถนำไปใช้ในการบริการลูกค้าด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะก็นอกจากจะเป็นการสอนเครื่องดื่มชงกาแฟแล้วเนี่ยสิ่งอันดับอันดับต่อไปที่เราจะสอนให้น้องๆเขาก็คือการให้บริการกับลูกค้า
ค่ะ
นะคะการรับผิดชอบต่อสังคม ต่อตนเองทำไมต้องสอนว่ารับผิดชอบต่อสังคมต่อตนเองหนึ่งอย่างความต้องการของลูกค้าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมติเขาทำผิดในรสชาติของลูกค้าที่ต้องการไปเนี่ยเราก็จะแก้ไขคือทำให้ใหม่อย่างลูกค้าบางคนเนี่ยเขาก็บอกไม่เป็นไรทานได้แต่เราอยากเน้นเน้นให้น้องๆเขามีความรับผิดชอบต่อตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าก็เลยต้องอ่าทำใหม่เปลี่ยนแก้วให้ใหม่เลยแล้วก็สามคือความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์อะไรก็ทั้งต่อตนเองแล้วก็ต่อสังคมด้วย
อื ม ค่ะ
ในการคำนวณในการคิดคำนวณการให้เงินทอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเด็กของเรามีในด้านส่วนนี้เขาก็จะสามารถให้บริการลูกค้าได้แล้วก็อาจจะสามารถ แลกเปลี่ยนพูดคุยกับลูกค้าที่มามารับบริการจากเราได้ค่ะ
ท้ายสุดนี้อยากจะให้ครูกายช่วยฝากอะไรไปถึงสังคมอะค่ะถึงการให้โอกาสน้องๆที่บกพร่องแบบนี้ค่ะ
ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเด็กพิการแต่ละประเภทนั่นคือโอกาสแค่คำว่าให้โอกาสเปิดกว้างเปิดใจ ให้เห็นถึงศักยภาพอย่างที่พวกเราคุณครูในโรงเรียนนี้มองเห็นอย่างที่คุณครูที่สอนงาน ประเภทเด็กพิการเนี่ยให้มองเห็นเปิดใจและลองให้โอกาสเขาเราจะไม่มองเขาว่าเป็นเด็กพิการเลยค่ะเราจะมองเห็นเขาเป็นเด็กปกติซึ่งมีความน่ารักมีความรับผิดชอบไม่ยิ่งหย่อนกว่าเด็กปกติเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณครูกายเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะการชงกาแฟให้กับน้องๆเยาวชนโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูลค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเยาวชนที่มีความบกพร่องเหล่านี้นะคะพวกเขาสามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้หากสังคมให้โอกาสค่ะและเมื่อพวกเขาออกไปประกอบอาชีพหรือใช้ชีวิตในสังคมกิฟก็อยากฝากเรื่องของการให้กำลังใจช่วยสนับสนุนสินค้าและบริการของพวกเขาเพราะนอกจากจะทำให้พวกเขารู้สึกมีคุณค่าในตัวเองแล้วนะคะรายได้จากการทำงานก็จะช่วยดูแลพวกเขาและครอบครัวอีกด้วยสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันฝันปันยิ้มแล้วค่ะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆของการแบ่งปันน้ำใจของผู้คนในสังคมได้ใหม่วันจันทร์หน้าเวลาบ่ายโมงห้านาทีสำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่วงคนดีใต้ผืนฟ้า
มันมีบางเคสนะเข้ามาที่ร้านเราที่สุริยาหีบศพเนี่ยเขาก็มาบอกว่าขอซื้อโลงที่ราคาถูกสุดไม่มีงบประมาณอย่างเงี้ยพอพี่ฟังอย่างนี้ปุ๊บพี่ก็จะมีความเข้าใจแล้วอะว่าคือเขามีความจำเป็นหลายอย่างเลยพี่ก็จะถามว่าทางคุณเนี่ยสะดวกไหมถ้าเราอะมีโลงให้ฟรีเลยแบบนี้นะคะถ้ายินดีจะรับไปเราก็จะมอบให้ค่ะซึ่งเราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือ สวัสดีค่ะดิฉันกนกวรรณสัมพัฒนวรชัยชื่อเล่นชื่อปุ๊กค่ะตอนนี้นะคะพี่ก็ทำธุรกิจสุริยาหีบศพค่ะที่มาของแคมเปญบริจาคหีบศพให้กับผู้ยากไร้หรือผู้ยากจนเนี่ยมานานมากหลายสิบปีแล้วพี่รับธุรกิจนี้ต่อเนื่องมาแล้วก็รับในส่วนของคำสอนของพ่อมาด้วยในแง่ที่ว่าถ้าเรามีแล้วอ่ะเราก็แบ่งปันให้กับสังคมเมื่อมีผู้ยากไร้อ่ะยากจนอ่ะมีการเสียชีวิตเราก็มีความเห็นใจตรงเนี้ยเราก็เลยมอบเลยจัดโลงฟรีให้แล้วก็ทำพิธีตามประเพณีงานศพทั้งหมดนะคะอุปกรณ์พวกกระถางธูปตะเกียงธูปเทียนผ้าคลุมร่างกายการรดน้ำแล้วก็การนำจากสถานที่ที่เสียชีวิตไปส่งให้ที่วัดหรือว่าบางทีเขาเสียชีวิตเป็นคนต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะก็จะส่งกลับบ้านเกิดเขาตรงเนี้ยเราก็จะทำให้ฟรีเลย ก็อยากขอฝากถ้าเราอะมีความสามารถเพียงพอแล้วที่เราจะดูแลตนเองดูแลครอบครัวถ้ามีส่วนที่เราพอจะช่วยเหลือสังคมได้ก็อยากจะให้ทุกคนมีน้ำใจช่วยเหลือกันก็ดูความสะดวกของเราว่าเราสะดวกตรงไหนที่จะช่วยได้อันนั้นก็อยากจะให้ทุกคนมีใจให้กันให้คนไทยรักกันแล้วก็ช่วยเหลือสังคม
ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน